เอาครับแขกครับแขกเอา ไปกินข้าวกันก่อนเอาแรงหน่อยเอาแรงหน่อยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีแรงแล้วเนี่ย
谢谢干啥？奶奶。
多少？
โอ้กับข้าวดีมาก อร่อยมาก
哈哈哈哈。
ที่แรกคือสามัคคีกันใช่ไหมเราร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้กันได้มารู้จักกัน แต่ถ้าสมมติว่าอย่างว่าไม่มีพระเจ้าเราก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นกันเนาะไม่มีวาสนาเราก็ไม่เจอกันเนาะวันนี้ที่เรามาทุกคนอ่ะคือว่าเรามีวาสนาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วเราค่อยมาเจอกัน ใช่ วันนี้เรามาร่วมสนุกกัน ต่างคนต่างอยู่คนละที่คนละทางเราก็ยังมีโอกาสมาเจอกันเนี่ยคือวาสนาของเราจริงๆเนาะอันไหนที่บ้านท่าน ทำอะไรผิดไปต้องขออภัยในโอกาสนี้ด้วยนะครับเนาะมันอย่างเราจะรุนแรงไม่ทั่วถึง อย่างเช่นห้องน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยพวกนี้นี่คือว่าเราต้องเอาขออภัยในในในโอกาสนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าคอยแก้ไขใหม่มาให้ทำดีกว่านี้นะ
阿巴个啥要无他，是是没有，呃，这个人是俺好可能个没来嘞，我家家搞不咯，呃，我年把呀他，我叫把个没打的，可到阿到个可咯，那位各位这个干嘛破布家个小，将来我个好会做哟，放小我会个呀，把搞了这个，俺也要可得可得些嘞嘞，路不拉嘞，路不不拉嘞，我娘啥嘞，我掉那，阿好个他个个喏，啊我他。nhà sao chỗ bà kia lộ yo cha là bà sao hay bà ya để phà người thàอยู่ละเวอ่าngười thà cho bà mưa la bù thọ bù giá tệ yo bà sao người gì lấy cứ có có lộ à ngà hư gà tê dạ veo chỉ để phà gà yo dạ veo chỉ để phà cho tụi yo bị bắt phải đặt la lại sao người tiêu lại tiêu hạ đặt phút tù lấy khẩu phong còn mà đã thác cái sao lũ của la tù rồi kia lộ yo cha là bà sao người ta mà lấy vào có lộ cha chỉ để phà thà cụ tê tả la veo gà cha tiêu tha 我小小个啥本克嘞，我个啥个个排就到八个路哟，然后对家拉爸嘞，然后家就第二里这个，我不比他写怕，我在太快写怕，要么要去修克嘞嘛，他就要摆不到七百路哟。
อาเมน。